สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นิสามาแชร์วิธีการทำกระทงนะคะกลีบพัดจากใบน้อยหน่าแล้วก็ใบลิ่นกระบือจากทุกคน เริ่มแรกเราก็จะไปพับกลีบกันเลยนะคะกลีบพัดจากใบน้อยหน่าค่ะ โดยนำใบน้อยหน่ามานะคะ พับด้านหลังใบเข้าไปแบบนี้นะคะ ใช้เป็นด้านหลังใบนะคะ แล้วก็ใช้มือดันทำเป็นหยักแบบนี้ห้าครั้งค่ะทุกคน โดยดันจากทางด้านขวานะคะ ด้านซ้ายประคองไว้ค่ะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ทุกคน แล้วก็เตรียมแม็กเย็บไว้นะคะ เตรียมไว้ค่ะ อันนี้นะคะเป็นใบน้อยหน่าจ้า ต่อไปนะคะก็จะเป็นการพับนะคะ ใบลิ่นกระบือนะคะ ใช้หลังใบสีแดงนะคะ ออกเป็นด้านนอกแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน อันนี้หน้าใบสีเขียวค่ะ พับครึ่งเช่นกันค่ะ ใช้นิ้วชี้นะคะ ด้านซ้ายประคองไว้ค่ะ นิ้วชี้กับนิ้วโป้งประคองไว้ แล้วก็ทำเป็นหยักห้าหยักนะคะ ทุกคน หลุดนะคะ เอาใหม่ค่ะ นี่ค่ะ สาม สี่ ห้า นะคะ เตรียมไว้ค่ะ ลักษณะการพับก็ให้ได้แบบนี้นะคะ เตรียมไว้เลยนะคะ ทุกคน วันนี้ฐานกระทงอยู่ที่ความกว้าง สิบ เซนติเมตรค่ะ ทุกคน เป็นอันเล็กๆ น่ารักน่ารักนะคะ แล้วเราก็จะนำพอเราพับเสร็จแล้ว เราก็จะนำใบน้อยหน่ามาเรียงแนวนอนนะคะ สลับกับใบลิ่นกระบือนะคะ ทุกคน ระยะการวางกลีบก็จะวางให้พ้นเหนือขอบกระทงประมาณหนึ่งเซนนะคะ ให้พ้นช่วงโค้งของกลีบที่เราพับไว้นะคะ ส่วนวิธีการเรียงความถี่เราก็จะทับครึ่งหนึ่งของกลีบถัดไปนะคะ โดยสลับสีเขียวกับสีแดง ใบน้อยหน่ากับใบลิ่นกระบือนะคะ วางแนวนอนตามวงกลมอย่างนี้เลยค่ะทุกคน เราก็จะทำไปเรื่อยๆจนครบรอบวงกลมของกระทงชั้นแรกเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาติดชั้นที่สองค่ะ กลีบกระทงชั้นที่สอง ลักษณะการเรียงก็เหมือนกันเลยค่ะ นำใบลิ่นกระบือแล้วก็ใบน้อยหน่ามาเรียงนะคะ ก็คือนะคะ สีแดงคู่กับสีแดง สีเขียวคู่กับสีเขียว สลับเรียงกันไปเป็นชั้นที่สองนะคะ ทุกคน ลักษณะการวางก็เหมือนในคลิปเลยค่ะ วางห่างกันก็ประมาณครึ่งต่อครึ่งของกลีบถัดไปนะคะ ทุกคนก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ เราในกระทงนี้ก็จะทำเป็นสองชั้นนะคะ ทุกคน เป็นกระทงขนาดมินิมอลมินิมอลค่ะทุกคน หลังจากนั้นก็ตกแต่งดอกไม้ปักธูปปักเทียนนะคะ ใส่ดอกไม้ตกแต่งก็เสร็จแล้วค่ะทุกคน ส่วนวัตถุดิบในการทำนะคะ วัสดุต่างๆ อย่างเข็มหมุดนี้เพื่อนๆสามารถนำไปใช้เป็นวัตถุดิบธรรมชาติได้เลย ดัดแปลงใช้ได้เลยนะคะทุกคน ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ถ้าชอบคลิปประมาณนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากนิสาค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า